สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับครับผมนะก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel นะครับในคลิปปะซอยกัน เรากลับมาแล้วนะ
เฮ้ย บอกปอย
อ๋อ spoil โอเคโอเคแล้วก็คลิป spoil นะครับเรากลับมาหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปมานานมากนะครับคลิปที่แล้วไปแล้วเนาะ Get Nature เป็น
ครับ
อี บี ศูนย์สองป่ะศูนย์สอง ศูนย์สามจำไม่ได้จำเลขไม่ได้
ใช่ศูนย์สองศูนย์สอง
อ่าวันนี้ก็เป็น อี บี ศูนย์สามครับนะสลับกัน
ครับ
นะก็เป็น
อืม
ลิงโจ๊กเกอร์ก่อนเลยเดี๋ยวถามว่าเอา clan ดังๆไปไว้ข้างหลังอีกนะครับลิงโจ๊กเกอร์ไม่ได้สำคัญสำหรับเราครับแปะชอบไดเมนกับโนวามากกว่า
ครับ
<laughs> ลิงโจ๊กเกอร์ขึ้นก่อนไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยโอเคไม่หรอกมันออกมาในขีดหนึ่งด้วยแหละเป็นเกตเนกับลิงโจ๊กเกอร์ก็เลย
<laughs> อืม
ทำขีดหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะ
คือเราแบ่งตาม part ของที่ออก
เออเราเดินแค่นั้นแหละเราแบ่ง
เออ ว่างั้นเถอะ
เราแบ่งตาม part ของที่ออกนะครับซึ่ง clan ลิงโจ๊กเกอร์เนี่ยเออต้องบอกว่าออกมาไม่เยอะรอบนี้น้อยพอสมควร
ครับ อืม
แล้วก็ซับรับเกือบทุกอย่างพอสมควรนะครับนะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับลิงโจ๊กเกอร์ครับอ่าใบแรกเป็นใบ
ครับ
reprint ครับคีของดีลิเตอร์ข้ามไป
อืม
<laughs> มันมันเคยออกมา
ก็มาซ้ำนี่เนาะ
เออมันออกซ้ำอ่ะไม่รู้จะอ่านทำไม อ่ะอีกใบหนึ่งที่ให้มาเป็น trigger เหมือนกันเนาะเป็น heal trigger นะครับซึ่ง
ครับ
heal อย่างที่บอกอะแปะไปมันเทคเหมือนกันหมดในช่วงนี้ก็คือ
อืม
อ่าเมื่อเมื่ออ่าเอาตัวมันเองกับ
ครับ
heal ใบอื่นอีกใบหนึ่งจาก drop zone ไป bind zone ในสภาพหงายเมื่อมันถูกทิ้งเป็นค่า
ครับ
cost ของ G Guardian นะครับแล้วก็จ่ายค่า cost แล้วก็หงาย dam หนึ่ง soul charge หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ
อืม
เอ่อแต่ตัวนี้ติด Star Vader นะจ๊ะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแล้ว
ครับ ก็คือจะเป็นสาย Star Vader
อ่ะจริงๆใส่กับอะไรก็ได้แต่ว่ามันติดชื่อ Star Vader ด้วยเท่านั้นเอง
อืม
นะครับโอเคใบต่อมาเป็นเกรดหนึ่งครับผมตัวนี้เป็น Star Vader นะครับ
ครับ ผม
High อะไรนะ High Pursuit เหรอ High Pursuit Star Vader ป่ะเอ่อชื่อแม่งเป็นธาตุอีกแล้วอ่าเมอร์อาเมอร์นิเซียมกูว่าชื่อแม่งเป็นธาตุอีกแล้ว
อ่าฮะ ใช่ เอาบาเลเซียม
<laughs> อ่ะตัวนี้เล่นกับ Chaos ครับเห็นไกลๆเลยนะครับมี
ครับ
text auto gen break หนึ่งเมื่อ unit นี้ลงสู่ช่อง rear guard นะผมถ้า vanguard เราติดชื่อ Chaos ในชื่อนะครับอ่าแล้วฝั่งตรงข้ามนะครับมีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่นะครับจนจบ
ครับ
turn unit นี้บวก ห้าพัน ครับผมอ่าแล้วก็ อ่าตามการ์ดจำตามถ้าการ์ดที่ล็อกอยู่มีสามใบหรือมากกว่าบวกอีก ห้าพัน นั่นเองทำให้มันบวกได้ถึง หมื่นสองพัน อ่ารวมรวมพลังทั้งหมดเป็น หมื่นเจ็ดพัน ได้เลย นะครับนะถ้ามีการล็อกถูกล็อกเยอะโอเคเนาะตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ
อืม ถือว่าเป็นตัวไล่ตีได้
ใช่เอามา boost ก็ได้นะไล่ตีก็ได้เพราะว่ามันบอกว่าบวกพลังเฉยๆ boost ก็ถือว่าแรงมากอยู่นะครับนะโอเคตัวต่อมาเป็นอ่าเมสยาครับผมมันชื่ออะไรนะ
อืม ครับ
วิสตันปะ วิสตอวัสตันปะ เมสยา
อ่า วัสตอ
นะ วัสโต
วัสตอส
เออวัสตอสเมสยาเออ
วัสโตเออช่างมันเถอะ
เออช่างแม่งเถอะมันชื่อไม่สำคัญ <laughs> สำคัญที่เอฟเฟกมี text auto gen break หนึ่งเมื่อมันลงช่อง rear guard นะครับผมหรือถูก unlock ได้ทั้งสองอย่างนะลงช่อง
ครับ
rear หรือ unlock เอ่อ
อืม
ถ้า vanguard เราติดชื่อเมสยาจะบวก สี่พัน จนจบ turn
ครับ
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรมาก เออต้องอธิบายนิดนึง เรื่องล็อกเรื่องอันเรื่อง unlock กับเรื่องลง rear guard อะการ unlock ไม่สำหรับมือใหม่อันนี้น่าจะยังไม่รู้การ
ครับ
unlock ไม่ถือว่าเป็นการลง rear guard ใหม่นะ
อืม
เออมันจะถือมันจะถือว่าการ unlock ก็คือการ unlock ธรรมดาไม่ถือว่าเป็นการแบบเอ้ยลงมาเพราะว่ามันลงมาอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่ใช่แบบอ่าเพิ่งลงนะครับแล้ว
ลงจากมือใช้เทคเรียกมาอ่าไม่ใช่
อ่านั่นคือการลง แต่ว่าการ
เออ
unlock ถือว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็ต่อ
เพราะว่ามันอยู่ในช่อง rear guard อยู่แล้ว
ใช่ต่อมาเป็น text auto ในช่อง rear guard ครับผม gen break สอง counter blast หนึ่งครับแล้วก็ล็อกตัวมันเองได้ด้วยนะครับ
อืม ครับ
เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีหรือ boost นะครับ สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost soul charge หนึ่งครับ ก็เอามาล็อกตัวเองเพื่อทำเทคตามภาษาเมสยาแหละนะครับนะโอเคต่อต่อไปเป็น
อืม ใช่
Deleter ครับนะอ่า Trick Deleter อ่ามันชื่อเฮียอะไรเนี่ย
ครับ
Saog เหรอ Z A O G
อ่าน่าจะใช่น่าจะว่าซอฟ
Saog เออดูเหมือนพยาธิลอยได้ไงไม่รู้เออกำลังพินิจกับรูปร่างมันอยู่
เป็นเอเลี่ยนไง
เออ อ่ะ มี text active ในช่อง rear guard counter blast หนึ่งนำมันเข้าสู่ soul แล้วก็เลือกการ์ด rear guard ใบอื่นที่ติดชื่อ Deleter หนึ่งใบ retire ทิ้งนะครับ
ครับ
อ่าเลือกเลือกสอง unit สองตัวบวกสามพันนะครับ แล้วก็
อืม
อ่าเมื่อเลือกถ้า vanguard ฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่จั่วหนึ่งนั่นเอง มันคุ้มเหรอวะค่าคอร์ด
ก็ความหนึ่งเอามันเข้า soul เลือกอีกตัว retire
เออ
โยนสามพันไปสองตัว
จั่วหนึ่ง
แล้วถ้าแวนดีก็
คือมันมันทำอย่างเงี้ย มันทำอย่างเงี้ยมีมีเหตุผลเดียวเลยนะที่จะทำนะแบบกับลูกเล่นปัจจุบันที่มันเป็นอยู่นะ
ตัวหนึ่ง
คือหาของของไม่ขึ้น
อืม <laughs>
<laughs> เพราะมันได้จั่วหนึ่งไง
มันคือตัวจั่วเฉยอ่ะ
เออ ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มเหรอวะ
อืม
แต่ว่ามัน เอ้ย อ๋อ ในการ retire มันจะมี retire มันไม่ มันอย่างนั้นเข้าใจลูกเล่นแล้ว คือตัวเนี้ยมันใส่ใน deck ได้นะเว้ยแปะ แต่ว่ามัน combo โดยการเอามาหาของ
อืม
เพราะว่ามันจะมีตัวที่บอกว่าถูก
อืม
retire อย่างเงี้ย เมื่อตายด้วยความสามารถการ์ดอย่างเงี้ย มันจะเปิดต่อไง เปิด top deck เป็น
ก็จะเป็นเทค
Deleter แล้วก็
เทน
call ลงมาใหม่ คือมันเปิดหาของ มันเป็น
อ๋อ
deck เปิด มันเป็น มันมันฆ่าเพื่อหาของอ่ะ
อือฮึ
เออ พอเข้าใจแล้ว โอเค อ่ะ ใบต่อมาเป็นดี
ก็คือเป็นตัวเอาไว้ต่อเชนว่างั้นเถอะ
เออ ไว้เผื่อเผื่อเฉยๆเผื่อเผื่อ combo ไม่ขึ้น
เออ
<laughs> แค่นั้นแหละ อ่ะ ใบต่อมาเป็น Deleter เหมือนกันครับ มันชื่อว่าลูกเหรอ
ครับ
L O
อ่าลูคลิเตอร์
ลูก Deleter อ่าอิวอะไรวะ โอ้ชื่อแม่งอ่านยาก
อีลิง
ชื่อแม่งอ่านยากทุกอัน
อีลิก อีลิง
เออช่างมันเถอะ
เออช่างมันเถอะ
มี text auto ในช่อง
ครับ
rear guard ครับผม เมื่อ unit นี้โจมตีถ้า
ครับ
vanguard เมื่อโจมตี vanguard ถ้า vanguard ติดชื่อว่าเกรป่ะ
อืม ใช่เกร
อ่าเกรในชื่อการ์ดนะครับ unit บวกสองพันจนจบการต่อสู้ก็เป็น เก้าพัน ได้ แล้วก็มีอันนึงเป็นเมื่อ
อืม
unit นี้ถูก retire จากช่อง rear guard ด้วยผลของเอฟเฟกต์การ์ดที่ติดชื่อว่า Deleter ในชื่อ
ลิเตอร์
อ่าสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เอามันเข้า soul แทนได้ ก็อย่างตัวเมื่อกี้แหละแต่ว่ามันไม่ได้เปิดต่อตัวนี้เอามันเข้า soul เฉยๆนะครับ
อ่าฮะ
มาไว้เล่นกับเกรได้อ่ะตัวต่อมาเป็นโอ้โหไม่ติดชื่อไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะครับนะเป็นเกรดหนึ่งครับ
ครับ
มี text continue ช่อง rear guard gen break หนึ่ง unit นี้บวกสี่พันตามตัวที่ล็อกอยู่แค่นั้นเอง
อืม
ไม่มีอะไร เทคง่ายมาก
ก็ดู common ดี
เออ อ่ะ ตัวต่อมาเป็น Star Vader นะครับ Resist Resist อะไรนะ
ครับ
Resistant เหรอ Resister เหรอ ถูกไหม มันชื่อ
อ่าฮะ Resistance Star Vader Polonium
โพโลเนียม ชื่อแม่งเป็นธาตุทุกอัน
ครับ
อ่า ตัวนี้มี text Continue ใน Guardian ครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูกล็อกสองใบหรือมากกว่า
ครับ
ก็จะบวก ห้าพัน
อืม
shield นะ shield จะบวก ห้าพัน แล้วมี text หนึ่งเป็น auto ในช่อง rear guard Soul Blast หนึ่งครับ เมื่อเริ่มต้น guard step นะครับ อ่า ถ้า vanguard เราติดชื่อ Chaos ในชื่อนะครับ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost move ตัวมันไป guardian ได้ด้วย ก็สาย Chaos แหละ นะ
อืม
เอามาเล่นกับ Chaos แต่จริงๆที่เกรดหนึ่ง Chaos ค่อนข้างแน่นนะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะครับ
เราก็ต้องชั่งน้ำหนักเอาเนาะว่าตัวไหนน่าใช้
ใช่ ใช่ อ่ะ ตัวต่อมาครับผม ตัวนี้เคยออกแล้ว Star Vader Photon ครับนะเมื่อลง
ครับ
rear ปุ๊บ ถ้า vanguard ติด Star Vader ก็ถ้ามีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ก็ล็อกอีกใบหนึ่งเพิ่มแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะ
อืม
อันนี้ถูกรีบ่อยมากเลยของไทย ของญี่ปุ่นหาโคตรยาก
ก็คือของใช้อ่ะของไทยเราจะรีของใช้บ่อย
เอออ่ะใบต่อมาครับ ใบนี้อ่าเป็นเกรดสองละ
ๆครับ
เป็นติดสายติดเมสยาเหมือนกัน รูปร่างของตัวเนี้ยเห็นครั้งแรกนะ
ครับ
first impression เลยนะ เหมือนอ่าถ้ามันไม่ใช่สีขาว
อืม
ถ้าเป็นสีดำๆหน่อยเขียวๆหน่อยจะเหมือนไอเนี้ยไอหมื่นขาตัวบินได้อะ
อ๋อโหหนังเก่ามากเลยนะเนี่ย
เออ เออสาย Starship Trooper <laughs> นะครับ
ครับ
ตัวนี้มีสอง text ครับ text อันแรกเป็น auto ในช่อง rear guard gen break หนึ่งครับ counter blast หนึ่งล็อกตัวมันเอง เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตี
อืม
vanguard ครับผมถ้าอ่าถ้าถ้า vanguard เราเป็นเผ่าเมสยา
ถ้าวันการ์ดเป็นเมสไซยา
อ่าสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เลือกดูการ์ดสามใบบนสุดจาก top card เราเลือกการ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard แล้วก็ล็อกการ์ดใบนั้นทิ้ง แล้วก็สับ deck นั่นเองก็คืออ่าสามารถลากพวกได้ด้วย
อืม
แล้วก็ล็อกตัวมันเองด้วยนะครับ
ครับ
มี text หนึ่ง continue ครับผมในช่อง rear guard ครับผม gen break สองนิดบวกสองพันนะครับตามจำนวนการ์ดที่ถูก
ตามจำนวนการ์ดที่ล็อกอยู่
อ่าตามจำนวนการ์ดของเราด้วยนะที่ล็อก
อืม
เออนะครับอ่ะใบต่อมาเป็น Star Vader ครับ คือมันออกของกระจายหมดเลยเนาะที่อ่านมามันจะแบบ Star Vader Star Vader Messiah Deleter อย่างเงี้ยจะไล่ๆกันอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ
ก็คือเป็นของ support นั่นแหละเพราะว่ามันมีทีดีออกมาด้วยไง
ใช่
แล้วก็ support ของเก่าไปด้วย
ใช่ อ่ะ ตัวนี้อ่า Star Vader ตัวนี้นะครับ มีความสามารถสองอย่าง
ครับ
มีความสามารถแรกเป็น auto ครับผมในช่อง rear guard เมื่อโจมตีนะครับ ถ้าอ่าฝั่งตรงข้ามนะครับ มีการ์ดที่ถูกล็อกสองใบหรือมากกว่านะครับ ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call เกรดศูนย์ลงมาในช่อง guardian ได้นั่นเองจากมือนะนะครับ
อืม
แล้วมีอีกเทคหนึ่งเป็น continue ครับ ในช่อง rear guard กัน gen break หนึ่งถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ เมื่อ unit ฝั่งตรงข้ามในคอลัมน์เดียวกับตัวนี้ครับนะ
ครับ
ถูกถูกล็อกนะครับ ก็ไม่สามารถ intercept ได้นั่นเองนะครับ ถ้ามีสมมติแถวหลังฝั่งตรงข้ามถูกล็อกอยู่แถวหน้าก็
อืม
intercept ไม่ได้
ครับ same column ก็คือแถวเดียวกันนะ
นะ อ่าแถวเดียวกันต้องแถวเดียวกันนะแต่
เออสมมติอยู่ฝั่งเออฝั่งฝั่งซ้ายเรา
สมมุติอยู่ขวา สมมุติอยู่ขวาเรา
อ่ะฝั่งขวา
อ่ามันคือซ้ายเขา
เออ
เออนะครับนะ
นั่นแหละ
อันนี้อยู่ในแถวแนวตั้งอ่ะแถวตรงอ่ะนะ
ครับ
โอเคอ่ะตัวต่อมาเป็น Deleter อีกแล้วนะครับนะ Deleter ชื่ออะไรนะเกโลล่ากีโลล่า นะครับดีโปรดีลิเตอร์กิโลล่าตัวนี้มีความสามารถ
ครับ
auto ครับเมื่อมันลงช่อง rear guard นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามถูก delete อยู่ vanguard ถูก delete เนาะมันจะบวก สองพัน นะครับ แล้วก็เลือกตัวอื่นนะครับ อ๋อ มันบอกว่า unit นี้บวก
ตามบวกสองพันตามจำนวนดีเลเตอร์
สองพัน ดีลิเตอร์ตัวอื่นในชื่อนะครับนะถ้าโอ้โหถ้ามันลงมาปุ๊บฝั่งตรงข้ามถูก
ครับ
delete อยู่มีสักสี่ตัวนี่ก็บวกกันเยอะแยะเลยนะนะครับอ่ะใบต่อมาใช่ใบต่อมาครับตัวนี้ไม่มีอะไรมาก
อืม กะเอาตายอ่ะ
Lady Bomber ผู้หญิงทิ้งระเบิดว่ะ
ครับ อืม
<laughs> อ๋ออ๋อ
ออฟเดอะเมคานิกสตอม
อ่าตัวนี้มี text อันเดียวเป็น auto นะครับเอ่อเลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าจากมือเรานะครับอ่า
ครับ
จากมือเราแล้วก็นำการ์ดนั้นเข้าสู่ช่อง rear guard ในสภาวะล็อกนะครับก็คือลากลงลากมือเราเองลงไปล็อก อันนี้น่าจะไว้เล่นกับพวกเมสยาด้วยแหละ
อืม
นะครับเมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้า
ครับ
vanguard เผ่าเมสยาสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost จั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าลากมือล็อกก็เหมือนเปลี่ยนมือแหละเอาจริงๆอะแต่ว่าเผ่าเมสยาลากล็อกลงไปก็
อืม เออโอเคอยู่
เออใช้ได้ไม่มีปัญหาอย่างไปลากเกรดหนึ่งอะไอใบที่ตัวเมื่อกี้ล็อกเข้าไปอะพอมัน unlock มาก็บวกพลังอะหรือได้เทคอะไรก็ว่าไป
อืม
นะครับ
โบตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะ
ใช่อ่ะ
แต่ก็ต้องดูที่ด้วยว่ามีที่พอเปล่า
โอ้เมสยาอีกเดี๋ยวก็จะเต็ม deck อยู่แล้ว
เออนั่นแหละสิ
อ่ะ มาต่อไปเป็น Star Vader ครับผมไม่เอาชื่อเลยกันดูดูเดนเนียมดูดาเนียมเหรอใช่ไหม
อ๋อ อ่ะฮะ
เออมีเทคสองเทคอันแรกเป็นออ
เออ น่าจะใช่แหละ
อันแรกเป็น auto ช่อง rear guard soul blast หนึ่ง retire ตัวมันเอง เมื่อจบ turn นะครับผมสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอ่อเลือก rear guard ล็อกตัวหนึ่งเลย
ครับ
เออ
อืม
มันมันยากกับพาราเดียมแน่เลยวะเทคมาเหมือนกันเลย มี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard gen break สอง counter blast หนึ่งเมื่อโจมตีนะผมถ้า vanguard ติดชื่อเคออสในชื่อ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ครับผม เลือกการ์ดจากมือเหรอ เลือกการ์ดจากมือนะครับนะ ลงช่อง rear guard ในสภาวะล็อกนะครับ
อืม
แล้วก็ unit แล้วก็ถ้าทำไม่ได้ถูกไหมก็จะจั่วการ์ด เราจะจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็จะบวกหมื่นจนจบการต่อสู้ ถูกเข้าใจถูกไหม
อืม
ใช่ไหมก็คือถ้าเราถ้ามันโจมตีโจมตีปุ๊บเออถ้ามันโจมตีปุ๊บแต่ค่า
ใช่ น่าจะประมาณนั้นแหละ
cost แต่ค่า cost ฝั่งตรงข้ามต้องเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบลงมาล็อก ถ้าล็อกไม่ได้เราจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วตัวมันบวกหมื่นแทน
ใช่
ก็แลดูคุ้มดีนะแม่งโกงดีว่ะ
อืม
เออ
ก็คือถ้าวัดใจอ่ะถ้าอีกฝั่งไม่ลงมาให้ล็อกก็เราก็จั่ว
แต่ถ้าสงถามฝั่งตรงข้ามล็อกล็อกไม่ได้คือเราได้มือแน่ๆ counter blast หนึ่งได้มือแน่ๆ
เออ
แต่ต้องชั่งน้ำหนักดีๆนะแต่เคออสมันมือเยอะอยู่แล้วอะ deck มันไปไว
อืม
อ่ะเกรดสองใบต่อมาจากดีลิเตอร์อีกแล้วนะจ๊ะหมาดีลิเตอร์หมาสายฟ้า
ครับ
อ่ะ ตัวนี้มี text auto ช่อง rear guard ครับผมอ่าเมื่อ rear guard ใบอื่นที่ติด Deleter ในชื่อเราถูก retire ด้วยเอฟเฟกนะครับนะหรือเป็นค่า cost ก็ได้ด้วยการ์ดที่ติดชื่อ
ครับ
Deleter นะครับในชื่อ unit นี้จะบวก สองพัน ก็คือเห็นชาวบ้านตายตัวเองบวกพลังนั่นแหละ แล้วก็มีเทคหนึ่งเป็น
อืม
text continue นะครับ เมื่อการ์ดเกรดสามหรือสูงกว่านะครับในช่อง vanguard ติดชื่อว่าเกรในชื่อการ์ดนะครับ unit นี้บวก สองพัน ก็เล่นกับสายเกรนั่นแหละนะครับนะโอเค ต่อมาเป็นเกรดสามแล้วจ้ะเมสยาจ้ะ
ครับผม
อินเดียโก้อ่ะ
อืม
อินอินอินดิวเอโกอีโก้ป่ะ
เอ็นดิวอีโก้
เมสยานะครับ น่าจะเป็นฐานใหม่อีกแล้วอะออกเยอะนะมึงเนี่ย
ครับ
มีเทค
ก็เป็นการเล่นที่หลากหลาย
เออ นี่ฐานสามแล้วนะ
<laughs>
มี text auto ครับผมในช่อง vanguard อ่า once per turn นะครับเอ่อเลือกการ์ดจากมือเราหนึ่งใบลงช่อง rear guard ในภาวะ แล้วก็ล็อกมันทิ้งไปนะครับ ถ้าใบนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ
ครับ
stride ทับมันสามารถจ่ายค่า cost นะครับ ถ้าจ่ายค่า cost จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ vanguard เราจะบวก ห้าพันจนจบ turn นั่นเอง อันเนี้ย
อืม
ตัวเนี้ยจะไม่เล่นเน้นทำร้ายเขาเน้น support ตัวเองมากกว่า เพราะว่ามันเอาจากมือเราลงไปล็อกเลยนะครับ เพราะว่าอย่างนั้นเราจะได้ปลดล็อกแล้วก็เล่น combo ต่อได้ ต่อมาก็มีเทคหนึ่งครับ เป็น text auto ในช่อง rear guard เอ้ยอยู่ rear ได้ด้วยนะครับตัวนี้ soul blast หนึ่งครับ ล็อก unit นี้เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตี vanguard นะครับ
ถ้าใบกลับเป็นเกรดสามหรือมากกว่าที่มีชื่อเมสไซยา
เก รดสาม ในชื่อนะครับ สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost ดูการ์ดสามใบบนสุดจาก top deck เอาการ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard ในภาวะล็อกจากนั้น shuffle deck ได้ โอ้ มันกลายเป็นสายเรียกพวกแล้วว่ะ
อืม
เปิด top call เปิด top call แล้วอะเนอะ
ไปใช้ได้อยู่นะ
เออแกดีอยู่ ก็เอามาแทนเอา
ถ้าเปิดแล้วดี
มันตอนนี้มันมีฐานหนึ่งฐานสองฐานสามถูกว่า เอามาเอาฐานหนึ่งออกใส่ตัวนี้เข้าไปแทน
อืมใช่
เพราะว่ามันจะใส่แค่ฐานสองกับฐานสามเออ
เออก็ดูดีขึ้น
อ่ะ ตัวต่อมา Star Vader Chaos Breaker Close ใช่ไหมมันอ่านว่า
ครับ
Close ตัวนี้เป็นเป็น
ใช่ close
text มี text auto ช่อง vanguard ครับผมอ่าเลือกการ์ดที่ติดชื่อ Star Vader ในชื่อหนึ่งใบทิ้งไปจากบนมือเราทิ้งไปนะครับ เมื่อมันเข้าสู่ช่อง
อืม
vanguard หรือว่า G unit ที่ติดชื่อ Star Vader ใน Original ชื่อทำการ stride ทับมันสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost soul charge หนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามเหรอล็อกนะครับ เลือก rear guard ฝั่งข้ามหนึ่งใบล็อก อันเนี้ยมันไม่เสีย cost แต่ว่ามันเสียทิ้งมือเพื่อล็อกแต่ว่า soul charge หนึ่งตรงเนี้ยต้องระวังนิดนึง Chaos มันจั่วได้เยอะจริง แต่ปัญหาที่ตามมาคือมันผ่าน
ครับ
deck ตัวเองไปเยอะเหมือนกัน ก็คือทั้งจั่วทั้งชาร์จอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
อืม
ตัวต่ออา text ต่อมาจะเป็น text auto soul blast หนึ่งนะครับเอ่อเมื่อการ์ดเลือกการ์ดบนมือเราทิ้งนะครับ
ครับ
อะไรนะ
ใช่
เลือกการ์ดบนมือเราทิ้งถ้า heart เราติดชื่อ Chaos ในชื่อนะครับ ถ้า heart เหรอครับ you are
ใช่ถ้าหาติดชื่อ
Chaos
Chaos
ในชื่อสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost อ่าเลือก rear guard ของ
ฝั่งตรงข้าม
ข้ามนะ call ลง rear guard ในเลือกฝั่งตรงข้ามเลือกเอา rear guard บนมือลงช่อง rear guard ในสภาวะล็อกเหรอ
อืมใช่
นะครับมันบอก
ยกไปเบน
เออ
choose a card from his or her hand ก็คือเลือกการ์ดจากมืออะ
อ่าลงมา
ลงในสภาพล็อก
เออมันบอกว่าอ๋อ discard หนึ่งใบจากมือแล้วก็ถ้าเรามี heart ชื่อ Chaos แล้วมัน heart มันจะชื่อ Chaos ได้ไงว่าตัวมันไม่ใช่ Chaos หรือไง คือมันเป็นมันไม่ใช่ stride อ่ะ มันบอกว่า discard หนึ่งใบจากมือแล้วถ้า
อืม
heart card with your Chaos ในชื่อ หรือการ์ดที่ทิ้งต้องชื่อ ถ้าการ์ดที่ทิ้งชื่อว่า Chaos Soul Blast
ไม่ไม่ไม่ถ้า hard เป็น Chaos เลย
ถ้า heart เป็น Chaos ในชื่อ แล้วมัน text text มันใช้ตอนไหนวะ
ใช่
หรือว่าเทค
ก็ตอนที่ไม่ stride อ่ะ
หรือว่าเทคมันต่อจากเทคบน มันเป็นไปได้
ไม่นะมันมีคำว่า auto ขึ้นมาใหม่
เออ ก็จะเป็น auto ขึ้นมาใหม่ก็เลยงงว่า แล้วเทคมันจะเริ่มขึ้นตอนไหนวะ discard
ก็น่าจะเป็นแบบจังหวะที่เราแบบขึ้นสามก่อนอะไรเงี้ยน่าจะแบบนั้น
ก็เหรอ ก็รอรออ่านเทคภาษาไทยแล้วกัน อ่านแล้วงงเหมือนกันนะเนี่ย
อืมครับ
อ่านภาษาอังกฤษแล้วงง นะ โอเค ใบต่อมาเป็น Deleter ครับผม มันชื่อว่า Hack ป่ะ
ครับ
Hack Deleter เกรกิว
อ๋ออ๋อเข้าใจเทคแล้ว
อ่าอ่ะ ย้อนกลับมาเลยย้อนกลับมาเลย
when discard is discard from hand ใช่ไหมก็คือทิ้งใบเนี้ยจากมือ
เออ
แล้วถ้ามี heart เป็น
อ๋อ
Chaos
อ๋อโอเค โอเคก็คือทิ้งตัวมันเอง
เออเออ
โอเค โอเค อ่า แล้วก็สั่งสร้างฝั่งตรงข้ามล็อก
อืมเข้าใจละ
โอเค อ่ะ ก็ตามนั้น นะ
อืมครับ
อ่า โอเค อ่ะ ใบต่อมาเป็น Hack Deleter ป่ะ เกเกกิวป่ะ
อืม
K I I L เกล
ใช่เกกิว
เกเกลเกเกเกลหรือเกกิวสักอย่างนี่แหละ นะครับ อันนี้มี text auto ครับผม soul blast สองการที่ติดชื่อ Deleter ในชื่อนะครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง van ช่อง
ครับ
rear ก็ได้สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost จนจบ turn นี้บวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็เอ่อถ้า
อืม
vanguard อ่าถ้าในช่อง vanguard เรานะครับ ติดชื่อ Deleter นะครับ อ่าถ้า ถ้า unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard ขอไปถ้า unit เข้าสู่ช่อง vanguard เนี่ย ฝั่งตรงข้ามอ่ะ vanguard ฝั่งตรงข้ามจะถูก delete
อือฮึ
โอ้ก็ใช้ง่ายดีนะ ลงมาปุ๊บ soul blast สอง delete van เขาเลย เมื่อก่อนแม่งความตรงสามไม่ชิบหาย
ก็คุ้มอยู่
เออคุ้มเลยแหละ คุ้มเลย
อืม
มีอีกเทคหนึ่งครับเป็น text auto ครับ เมื่อ unit นี้ถูก retire ช่อง rear guard ด้วยผลของเอฟเฟกต์หรือการจ่ายค่า cost นะครับ ด้วย
ครับ
การ์ดที่ติดชื่อ Deleter ในชื่อนะครับเอ่อเลือกการ์ดจากมือสามใบ เมื่อการ์ดบนมือเรามีสามใบหรือต่ำกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเอง ก็อันนี้ก็ปั่นมือให้เราได้นิดหน่อยนะครับ
อืม
เติมมือคืนได้
ในกรณีที่ว่า
มัน
มือหมด
เอาจริงๆอ่ะ ถ้ามันขึ้นสามแล้วคือมันไม่รู้จะไปทำอะไรก็เอาไว้นี่แหละใช้เทคแม่งเลย ได้คือมือคืนด้วยก็คือคอคอลงไปเถอะ นะครับ
อืม
อ่ะตัวต่อมาเป็นจีการ์ดแล้วครับ ในชุดมัน จีการ์ดในชุดมันอ่ะมี
ครับ
text เดียวเลย text เป็น text auto นะครับ counter blast หนึ่งเมื่อเขามาเข้าสู่ช่อง guardian สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost ฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่ามี rear guard นะครับ ในแถวหลังนะครับ ที่ถูกล็อกอยู่นะครับนะ
ที่ล็อก
unit จะบวกห้าพันจนจบการต่อสู้
อืม
ต้องบอกว่าเป็นเทคหนึ่งที่ ดีใจกับ Link Joker ด้วย คือ Link Joker ออก
ครับ
G Guard มาแต่ละตัว คือแม่งไม่ซับเมสยาก็ต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันรู้สึกว่ามันทำยากอะไอตัวเนี้ยคือว่ามันค่อนข้างใช้ง่ายในระดับหนึ่งเลยนะครับ
อืม
มันจะบอกว่าเลือก อ๋อ มันเลือกล็อกการ์ดแถวหลังเขาเลยป่ะ ใช่ไหมเลือก background and the lock in the don แล้วก็ อ๋อ ต้อง counter blast หนึ่งล็อกแถวหลังเขาตัวมันบวกห้าพันด้วย ใช่ไหม
อ่ะฮะ
เออ เข้าใจง่าย เข้าใจพอเข้าใจได้ โอเค ก็ดี
ค่อนข้างใช้ง่ายอยู่
เออ ใช้ง่าย โอเค ใบ จี อาร์ ข้ามไป เอา double ก่อน double เป็น Deleter ครับ
ครับ
Original เป็น โอ จี Deleter
โอ้โห
โอ จี ย่อแม่งเลย โอ จี Deleter ชื่ออะไรนะ Grow ชื่ออะไรวะ ชื่อแม่งอ่านยากทุกตัวเลย Deleter
เอ้า
ชื่อ ชื่ออะไรนะ ตัวนี้
Original Delete เอ่อ Original Deleter
เออ เออ ชื่อมันชื่ออะไร ตัวชื่อมันอะ
กาโอ กาโอเลตเหรอ
ช่างแม่ง <laughs> คือชื่อมันอ่านยากจริงๆนะเว้ย
อ่ะฮะ
เออ ทุกตัวเลย ตัวนี้มันบอกว่า
กาเลียด
เออ การเรียอ่ะ ตัวนี้มันบอกว่าถ้า vanguard ของเราติดชื่อ delete deleter ในในชื่อ
ครับ
ในชื่อการ์ดนะครับ แล้วก็ เอ่อ เลือกการ์ดจากมือเรา เมื่อการ์ดบนมือเรามีหนึ่งใบหรือต่ำกว่าใช่ไหม อ่า unit นี้ stride without paying the stride cost อ๋อ ถ้า
อืม
มันบอกว่ามันสามารถมาได้เลยเหรอ ถ้าบนมือเรามีการ์ดหนึ่งใบหรือต่ำกว่า ใช่ไหม
ใช่
เออ แต่แวน
เป็นสไตล์ฟรี
vanguard เราชื่อ delete ปกติอะไอเทคเนี้ยมันควรจะอยู่ที่ van ไม่ใช่เหรอวะ
<laughs>
ทำไมเทคมันไปอยู่ที่ G zone น่ะ
ก็บังคับให้ใช้เดี๋ยวจะโกงเกิน
เออ เออ พอเข้าใจ อ่ะว่าก็ไม่งั้นมันถ้าเป็น van มันจะไปเรียกใครมาก็ได้ไง อ่ะมาดูเทคที่ตัวนี้กันดีกว่า
อืม
ตัวนี้มันมี text active ในช่อง vanguard นะครับผม once per turn นะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกการ์ดที่ติดชื่อ Deleter ใช่ไหมที่คว่ำหน้าอยู่ใน G zone หนึ่งใบ
อืม ในตีโซน
หงายหน้า แล้วก็เลือก rear guard ที่ติดชื่อ Deleter สองใบนะครับ อ่า เรียก retire rear guard
ทำการ retire unit เหล่านั้น
อ่า แล้วก็ถ้า heart เราติดชื่อ Deleter นะครับผมในชื่อ Delete ฝั่งตรงข้าม vanguard ฝั่งตรงข้าม แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย คือเอาง่ายๆครับ มันเป็นตัว stride ฟรีแค่นั้นแหละ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามือมันไม่พอ stride จริงตัวเรียกตัวมันมาแล้วก็ delete ฝั่งตรงข้ามทิ้งแค่นั้นเอง ก็ไม่มีอะไรมาก
อืม ก็ดูใช้ง่ายดีครับ
จริงๆก็ใช้ง่ายนะ ถ้าจำไม่เทคตัวที่เอามาใช้ล่าสุดไม่ได้อะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะเล่นจริงๆมือมันจะไม่พอไงเอาไอ้เนี่ยลงมาโบ้มือลงไปได้ทีหนึ่งก็โอเคนะ ลงคอคอไว้หมดไม่ต้อง
อืม
มาคิดว่าเธอน่าจะมี stride ไหม
เพราะว่ามันก็เกมเร็วอยู่แล้วด้วยแหละมั้ง
ใช่
ด้วยสายดีลิท
อ่ะ ตัวต่อมาเป็น double ครับ เป็นหุ่นยนต์ <laughs> เป็นกันดั้ม
ครับ
Death Star Vader Chaos Universe ชื่ออะไรนะ อันติอันติโอ้โห มันชื่ออะไรวะ
อันทานี่
อันทานี่ เป็น Chaos แหละ ตัวนี้เป็น Chaos Universe อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มี text auto
ครับ
soul blast หนึ่งหงายตัวที่ติดชื่อหงายการ์ดที่ติดชื่อ Chaos ในชื่อใน G Zone เราหนึ่งใบ Chaos ตอนนี้มีหลายตัวนะ
อืม
มีประมาณ สองตัวแล้ว มี Chaos Universe กับ Chaos อ่า อีกตัวหนึ่งที่ออกมาในชุดที่แล้วนะครับจำชื่อไม่ได้ เมื่อ unit เข้าสู่ช่อง vanguard นะครับ ถ้า heart ของเราติดชื่อ Chaos ในชื่อสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost อ่าฝั่งตรงข้ามเลือกการ์ดในช่อง rear guard สองใบทำการล็อกนะครับผม แล้วก็ถ้าไม่สามารถล็อกการ์ดได้นะครับผม เราจะจั่วการ์ดสองใบแทน อ่า ถ้าไม่สามารถล็อกล็อก ถ้าไม่สามารถล็อกการ์ดและล็อกการ์ดได้สองใบนะ
อืม
คือถ้าเขาล็อกได้ใบเดียวเราก็จั่วสองเหมือนกัน ถูกปะเพราะว่ามันบอกว่า not lock two card
ใช่
อ่า แล้วก็
อืมต้องล็อกสอง
เลือก ใช่ แล้วก็เลือก อ่า เลือก unit เราอีกสองใบอ่ะ บวกใบละสองพันนะครับ จนจบ turn ด้วยนั่นเอง
บวกสองพัน
เป็นเทคที่ไม่ได้หวือหวา แต่ก็กลัวส้นตีนใช้ได้เหมือนกัน นะครับ
ค่อนข้างจะวัดใจประมาณหนึ่ง
เออ อ่ะ ตัวสุดท้ายครับผมก็เป็น Genesis Dragon นะครับ
ครับ
Alter Alteria
อ้าวแต่ลงเจเนซิสเหรอ
คุณกูไปไม่ถูกเลย เออโอเคโอเคโอเคเจเนมันคือ
<laughs>
Genesis Dragon อ่า มันชื่ออะไรอินอินอินเตอร์อินเตอร์เรลเหรอเมสยาปะ
อ๋อ อืม
อินเตอร์เรล
เอนเทอร์ก็เมสไซอา
อ่า อ่า ตัวเนี้ยมีสอง text text แรกเป็น auto เมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard นะครับ เอ่อ
ครับ
เมื่อมันเข้าสู่ช่อง vanguard ปุ๊บ งะเลือกการ์ดที่ติดชื่อเมสยาหนึ่งใบอ่ะนะครับหงายหน้าถูกไหม
ถ้า
เมื่อหรือว่าเมื่อ face เมื่ออ๋อถ้ามีเผ่าเมสยาหงายอยู่เหรอ ใน G Zone
ใช่ถ้ามีเมสไซอาหงายอยู่ใน G Zone สามใบ
อ๋อโอเคสามใบหรือมากกว่า
หรือมากกว่า
นะครับ fighter ทุกคน return การ์ด ทุกใบขึ้นมือเหรอ จาก
อืม
เออแล้วก็
ใช่
deck shuffle deck แล้วก็จั่วการ์ดห้าใบ อ๋อ return การ์ดขึ้นมือแล้วก็กลับเข้า
อืม
deck ด้วย
ก็คือดีดสนามทั้งหมดอะ
เออ
กลับเข้าไปใน deck เลยแล้วก็สับก่อนแล้วก็จั่ว
ขึ้นมือมันบอกขึ้นมือก่อนไม่ใช่เหรอ อ๋อ เอา turn เอา เอาบนมือด้วย เอาใน deck ด้วย
เออ
เอาบนมือกับสนามกลับเข้า deck หมดเลย
อืม
แล้วก็จั่ว
All of card in their hand อะ
มึง คือไอ้ clan ไหนมือเยอะๆนี่ชิบหายหมดเลยนะ คือจั่วดีจั่วดีก็ดีไปอ่ะ
ก็เอาหมดอะ
จั่วเหี้ยก็เจ๊ง
อืม
เออ อ่ะ แต่มันบอกว่า มันบอกว่า อ่า fighter ทุกคนนำการ์ด ใน G Zone ใช่ป่ะนำ fighter return การ์ด จากมือ มันมู มันเอาง่ายๆว่ามันมูมืออะเนาะ เพราะมันบอกว่าให้เอามือเข้าไป
อืม
จริงๆอ่ะ เทคเมสยามันลงลากแล้วก็ล็อกอยู่แล้วไง มันก็ ฝั่งตรงข้ามมีมือเยอะๆเหลือห้าใบก็กรี๊ดเหมือนกันนะจริงๆอ่ะ นะ
อมอมอะไรไว้อะตายหมดอะ
เออ มันก็ไปวัดใจจั่วเอาไง
เออ
เออ อ่ะ เทคต่อไปเป็น text auto ในช่อง Vanguard ครับผม counter blast หนึ่ง
ครับ
แล้วก็หงายการ์ดใน G Zone หนึ่งใบนะครับ เมื่ออยู่ในโจมตีสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost unlock นะครับ rear guard ทั้งหมดนะครับนะอ่าถ้าเรา unlock สามใบมากกว่า soul charge หนึ่งแล้วก็หงาย dam หนึ่งแล้วก็ unit นี้จะบวกหมื่นด้วยนั่นเองนะครับ จริงๆก็ถือว่าปั่นป่วนดีนะสำหรับใครเจอแบบไป clan มือเยอะๆอย่างเงี้ยเนาะนะ
ก็จัดการซะ
จัง <laughs> เออ
เคลียร์ไป
แต่ว่าก็ไปวัดใจเอาว่าจั่วได้อะไรแค่นั้นเองนะครับ
อืม
นะก็หมดแล้วสำหรับชุดนี้ก็ถือว่าซับทุกสายดีนะสำหรับอ่าลิงโจ๊กเกอร์ มึงออกมากี่สายมึงเอาทุกอันเลยนะครับ
ก็เป็นบล็อกของ
นะ
clan นี่ไงก็เลยแบบว่าเนาะ
เออ เออก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้แล้วกันเนาะนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด
มีของ
subscribe ให้เราด้วยครับผมตอนนี้ช่องเราเปิดสมัคร
ครับ
member แล้วนะสามารถสนับสนุนเราโดยการสมัครได้เพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจเราด้วยครับผม
อืม
Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official จะมีคอนเทนต์ให้อ่านกันนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็อ่าเดี๋ยวก็ใครสนใจสั่งซื้อสินค้าอย่างชุดเนี้ยนะครับอ่า
ครับ
จี บี ศูนย์สอง และ ศูนย์สาม เนี่ยสามารถติดต่อได้เพจ TRAP Shop ลิงก์ในลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างเลย ลิ้นพันกันแล้วนะครับยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปของเราครับผมสวัสดีครับ